เขาก็ยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คนละไว้โตทัน
คือบ่เต้นเนี่ย
ตั้งใจว่าที่มาโตข่าวเดียวเดียวกลับเถือกซ้ายเดียวคนละเสียว
เออ สวัสดีพี่น้อง
ป้องไป
ปองปายครับผม
สุขุ
มื้อนี้สิมาสัมภาษณ์อาร์ตครับ
คน
บ่เห็นหลายมื้อเหมือนกันไปเห็นหยังมาก่อน
บ่ฮู้
ฮะ
กูมัน
เอาดีๆเอาดี
กูมัน
ผมมัน
โอ้
หันหน้ามาดู คู่วางได้กว่าคู่
ว้า ว้าย
ฮะ
โอ้ยมึงเฮ็ด เราหาสิแจงยัง บอกเลยอย่าเว้าพึ่งกู
บอกแล้วอย่าบอกเพื่อนกู คู่ให้บ่
เท่า กระโถเนาะ
เอามื้อนี้สิมาร้องเพลงสู่ฟังกันบ่
แม่น
เอาเต้นพร้อมเด้อ ลุกขึ้นเร็วๆเอาบ่เต้นจังได๋
บ่อยากเล่น อยากลองอย่างเดียว
บ่พาไปเด้
ก็ได้
เออ ไอ้ร้องเพลงหยังสอดเทียว่านี่มันเซ็กซี่ นี่สิมาเต้นกับร้องเพลงครับพี่น้อง
ฮ้อนก็ฮ้อน
ฮ้อนก็ฮ้อน เพลงหยังล่ะเต้นเซ็กซี่ที่สุดเลยเด้อ
เสียงตาหน่อย
ฮะ
เสียงตาหน่อย
เอาโอเค หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
ฮะ
เอาไม่เลย
เอาไม่ เอาสั่น
เดี๋ยว ต้องนับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อันเดียวเดียวเอาไหม เอาไหม
เอาไป หนึ่ง
เดี๋ยวให้อาเริ่มเรียกก่อน เอาเลย
ไปอยู่คนไปอยู่คนไป ลงเรื่องลุงอยู่ไทยอาร์ตเด้อ หนึ่ง สองสาม
ผู้สาวนี่สร้างนิสัยบ่ดีให้หนู โอ้ยหนูว่าจริงใจว้าวเนี่ย เสียงตาหน่อยส่งยิ้มด้วยคอยเซย ระวังไว้แน่ผู้บ่าวสิอยู่บ่ถือ คอยละนั่งบังฟรีบีสไตล์ห้ามใจคนไปกับเธอ ว่าเพิ่นโมเมนต์ของข่อยอีหลีเหรอเด้อสุดท้ายแฟนของเธอก็อยู่ไม่สวย ข่อย บ่เกี่ยวเด้อ บ่เคยเจอทางเขามาก่อน บรรยากาศดีให้ออกมาร้อนมาเฮาสิเมียนอนบ่ได้อยากมีเรื่อง เด้อครับ
ลองแห้ง
ออกมาทอนเกือบไปนอนร้านเรา
ลองแห้ง
จิบบ่เกือบไปเข้าโรงพยาบาลนอนผู้สาวอาเสือกเขาก็ยิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คนละไว้โตทัน
คือบ่เต้นเนี่ย
ตั้งแต่ว่าที่มาโตข่าวเดียวกลับเถือกซ้ายเดียวคนละเสียวสันหลังตั้งแต่ว่าที่มา
เออ
โตข่าวเดียวเดียวเกือบถึกซ้ายเดียวคนละเสียวโตวัน
ลืมสิ้น ลืมจ่อย โอ้ย ลืมเนี่ยจ่อยพี่น้อง
เพลงอื่นบ่
เพลงไหน
โอ้
เอาไป นำไปเร็ว <laughs> บ่ต้องไปไกล บ่ต้องไปไกล เอานี่ใกล้ๆ นี่ เออ
เดี๋ยว
หนึ่ง สอง สาม เอาลองเถอะ
มื้อนี้เฮียนข่อยมันไปใส่ข่อย ทงหาหอยหาเห็ดและตาด้วย ทงยินหาหอย ไงง่วงมา เขียดอินดาแมงดาละกบด้วย มื้อนี้เฮียนข่อยประมาณ 6 โมงแลง เพิ่นเฮ็ดแนวกินแลง ขอหีตำดัง ไปตำบ่หีหมกหวกดักบุงหา ขอดังก็ดังไม่ดังไม่ไหว อังละอยากวิ่งหัวอยากสิ อันนี้บ้าเป็นบ้าสักก่อน เมื่อเอิ้นไปฮอดนี่บ้า เอิ้นมาบ้ามากะฮอด บ้าอ้างบ่อยู่บ้าน ฮ่า หมกหวกเอาไปผากป่าบ้า ไปหน้าเอาไว้หน้าหัว หากับรถสิยังไว้ร้องเพลงหัวรถจะได้ฮะ มันยังอยู่บ้าบึ้มบึ้มบึ้ม มันก็ต้องทำ หาหัวอะไรมาหัวหน้าก็ต้องมองเพียง หมกหัวพ่อ
เป็นหยังคือยังว่าจริง ไหม เริ่มไหม สำหรับคลิปนี้ไหม
สำหรับคลิปนี้ขอฝากเพียงฝากน้องไว้นี่ด้วยครับ ไว้เท่านี้ด้วยครับ มื้ออื่นผมจะมาเฮ็ดอีสานส่มแข่วให้เบิ่ง เอามาเต้นให้เบิ่งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ